สวัสดีครับ คราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานแอป นี่ครับดู YouTube ผ่าน Android Auto นะครับ 3 แอปนี้ก็ได้แก่AAmirror นะฮะ Carstream แล้วก็ FERMATA Auto โดยการติดตั้งผ่าน AA Store นะครับ ตัวนี้นะครับ โหลดมาติดตั้ง ไม่มีใน Play Store นะครับ ให้โหลดจากหน้าเว็บนะครับ ผมกลับ back ไปมันจะมี list ของแอปอยู่ ผมก็เลือกโหลดเฉพาะ 3 แอปนี้นะครับ AAmirror Carstream แล้วก็ FERMATA Auto นะครับ วิธีการใช้งานเลยก็คือ อันนี้จอ Mazda นะครับ จอ Mazda ก็เชื่อมต่อผ่านสายชาร์จนะครับ สายชาร์จมือถือธรรมดาเนี่ยผ่านช่อง USB นะครับ โอเค แล้วก็เสียบช่องไหนก็ได้อ๋อเสียบช่อง อันนี้ของผมเป็น Apple CarPlay ที่ผ่านการปลดล็อกจอมาแล้วนะครับ ส่วนรถที่Mazda ที่เป็น CarPlay และ Android Auto ที่ไม่ได้ผ่านการปลดล็อกหน้าจอมา พอเวลาใช้จะ touch screen ไม่ได้นะฮะ อันนี้ผม touch screen ได้เพราะผมปลดล็อกจอมาแล้ว วิธีการใช้งานนะครับ ตัว Carstream Carstream ก็คือดูตัวแอปดู YouTube นะครับก็ผมจิ้มไป มันจะโหลดตัว YouTube ขึ้นมาครับ เป็นตัวช่วยดู YouTube ครับ มันไม่สามารถดู YouTube ผ่านหน้าจอโดยตรงเลยครับ แล้วก็จะเปิดเพลง โอเคเพลงนี้ ถ้ามีโฆษณาก็รอโฆษณาสักนิดนะครับ โอเค มันสามารถขยายหน้าจอได้นะครับ โดยการเข้าไปตรงนี้นะฮะ เห็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ เข้านี้ครับ จิ้มไป จิ้มไม่โดน อีกมาแล้วอันนี้ความเร็วอะไรอยู่ที่มือถือนะครับย่อกลับเราแค่แตะหนึ่งที แล้วก็ มันจะกลับมาหน้าจอนี้ สมมติกลับไปหน้าจอแรกของมันก็กดปุ่ม Home นะฮะเอากดปุ่ม Back ตัวนี้ครับ
ที่ได้รับผลกระทบ
มันจะกลับมาที่หน้าจอนี้นะเราสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับถ้าเรามีพรีเมียม
ภายใต้มาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในแต่ละพื้นที่
ครับ แล้วก็สามารถดู YouTube
ตลอดจนเตรียมความพร้อมสำหรับ
ดู พวกทีวีออนไลน์ได้หรือเข้าเว็บได้ครับ
การคลายล็อกเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
ผ่านตัวนี้นะครับ
นอกจากนี้ยังได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ผมก็พิมพ์ Google
เตรียมแผนประชาสัมพันธ์เชิงรุกผ่านทุกช่องทาง พร้อมเร่งปูพรม และเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนร่วมกันฉีดวัคซีน
ต้อง พิมพ์ Google นะครับ
กระตุ้นอัตราการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยจะดำเนินการสรุปสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ต้องเข้า Google ก่อนนะครับ Google
-19 ในแต่ละพื้นที่ และมาตรการป้องกันการควบคุมพื้นที่
ผิด
มาตรการรักษาเยียวยา
อาจจะพิมพ์ยากสักหน่อยนะครับ
และการเตรียมความพร้อมสู่การผ่อนคลายจังหวัด อีกทั้งจะมีการกำหน การเดินทางไปตรวจเยี่ยมในแต่ละพื้นที่ตามความเหมาะสมต่อไป
นะเดี๋ยวครับเราก็พิมพ์
ไทยฉีดวัคซีนแล้วกว่า 6.9 ล้านโดสและทั่วโลกแล้ว
สมมติเราจะดู Netflix นะฮะเราก็สามารถใช้ได้นะครับ ผ่านตัวนี้เลย
1,825 ล้านโดส ใน 205 ประเทศเขตปกครอง
ผมเข้า Netflix
ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ สมศรีวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว
กดนี้ครับ
เผยข้อมูลสถิติการฉีดวัคซีนโควิด-19 ทั่วโลกแล้ว 6,825 ล้านโดส ใน 205 ประเทศเขตปกครอง
มาแล้ว Netflix
โดยขณะนี้อัตราการฉีดยอดทรงตัวจากทั่วโลกที่
ปึ๊บ ก็เข้าเว็บ Netflix ไปครับ เข้าเว็บเพื่อดู Netflix นะครับ
28.6 ล้านโดสต่อวัน และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเรามี ID เราก็สามารถ
ในขณะที่สหรัฐอเมริกา
ดู ลงทะเบียนแล้วก็เข้าใช้งานได้เลยครับ
จำนวนการฉีดวัคซีนสูงที่สุดที่
แล้วก็อีกตัวนะครับตัว FERMATA Auto นะครับ FERMATA Auto ตัวนี้
412 ล้านโดส โดยมี ชาวอเมริกัน กว่า 190 ล้านคน
จะคล้ายๆการทำงานกับจะคล้ายๆตัว Carstream นะฮะ
ได้รับวัคซีนครบ 2 โดสแล้ว ด้านอาเซียนขณะนี้ทุกประเทศได้ฉีดวัคซีน
เราเข้าไปที่
ป้องกันโรคโควิด -19 แล้ว
FERMATA Auto ถ้าเราจะดู YouTube นะครับ
ยอดรวมอยู่ที่ประมาณ
เนี่ยมันจะมีเล็กๆเนี่ยเหมือนเป็นรูป YouTube อะกดตรงนี้
185.4ล้านโดส โดยกัมพูชาฉีดวัคซีนมีสัดส่วนประชากรมากที่สุดในภูมิภาค
เราก็ดู YouTube ได้ครับ
ร้อยละ 80.7 ของประชากร
ก็เหมือนกันอย่าง ก็เหมือนกับ Carstream ครับ เมื่อกี้ผมพลาดนิดนึงกด back นะครับ กด back ตัวนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ลูกศรกด back กด back
ตุลาคม 2564
ก็เหมือนกับ Carstream นะสามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานได้ที่รูปคนตัวนี้ฮะ
แล้วกว่า 6.9 ล้านโดส โดยฉีดให้กับประชาชนมากที่สุดในสัดส่วนร้อยละ
ตัวนี้ ครับ ส่วนถ้าเราจะใช้ดูเว็บเบราว์เซอร์เข้าตรงนี้นะครับ
สูตรที่ดีที่สุดของสกอต
มันจะ อ๋อ สักครู่
ยัง
มือไปด้วย มันจะมีสัญลักษณ์เบราว์เซอร์นะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นรูปโลกรูปเบราว์เซอร์นะฮะเนี่ยเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ เหมือนกันเลยกับตัว Carstream แล้วก็พิมพ์นะครับ แล้วก็สามารถดูได้ครับ ถ้าเราพิมพ์แล้วเราต้องการเก็บหน้าเว็บไว้เราไปที่ตรงนี้ครับ bookmark นะครับ จิ้มไป create bookmark นะครับ แค่นี้ครับเราถ้าสมมุติเราเปิด Netflix เราอยากให้ Netflix เป็น bookmark เราก็เข้าตรงนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้เรียบร้อย
ความคืบหน้าขณะนี้กรมการขนส่งทางบก
ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ให้ผู้ขับรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์
รถ ปี 2021 ที่ไม่ได้ปลดล็อกหน้าจอนะครับ
ที่เข้ามา ในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก
มันจะไม่สามารถ touch screen ได้แบบนี้นะครับ
เป็นผู้ขับรถยนต์รับจ้าง
อันนี้คือ touch screen ได้นะของผม
ประมาณ
ก็คือ
12,000 คน และผู้ขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ
เป็นรถ ที่ได้รับการติดตั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาแล้ว
คน
และทำการปลดล็อกจอมาแล้ว
สามารถ จองคิวรับบริการได้แล้ว ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ผ่านแอปพลิเคชัน
มันสามารถทำให้ touch screen ได้ ถ้าไม่ปลดล็อกจอจะ touch screen ไม่ได้ครับ ดังนั้นเวลาเราจะใช้
Smart Queue หรือเว็บไซต์
มัน มีวิธีการใช้งานคือ เราลงเฉพาะตัว AAmirror นะครับ เราเลือกไป
co.th ซึ่งตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่
เราเลือก AAmirror นะครับ
18 ตุลาคม มีคนจองคิวผ่านระบบนี้ประมาณ
เฉพาะรถปี 2021 20 และ
7,000 คน
21 ที่ไม่ได้ปลดล็อกหน้าจอให้ใช้วิธีนี้นะครับก็คือ
ถึงตอนนี้ยังมี ก่อให้ลดความแออัด
Mirror ภาพจากมือถือขึ้นจอ
ตามมาตรการด้านสาธารณสุขตอนเปิดให้เดินทางไปลงทะเบียนด้วยตัวเอง
แล้ว ผ่านตัวโปรแกรม AAmirror แอป AAmirror นะฮะ
เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบเอกสารในวันที่ 5 ตุลาคม
ก็เข้าแอป AAmirror ก็เราใช้เนี่ยครับ เราใช้ตัว
ที่ลงปิด
ควบคุมตัวเนี้ยในการเลื่อนหรือว่า
มาลงทะเบียนด้วย
ที่พวงมาลัยก็ได้ครับ
ศักยภาพในการขับรถ
อ๋อที่พวงมาลัยไม่ได้ นี่ครับ
ผู้ใช้บริการระหว่างวันที่
ก็เลือก เป็น AAmirror
29 ตุลาคม ถึง 5
แล้วมันจะมาเด้งที่มือถือแบบนี้ครับ มันให้เรากดเริ่มนะครับ เริ่มเลย ทีนี้เนี่ยครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะดู YouTube เราก็ไปที่ app YouTube คือเราทำอะไรในมือถือมันจะขึ้นแบบนั้นเหมือนกันหมดครับผมเปิด YouTube นะฮะ โอเค มือพลาดไปโดนนิดนึง โอเค ผมเปิด เราขยายหน้าจอนะครับ สักครู่ ผมขยายหน้าจอก่อน ครับ มาแล้ว ก็คือเราควบคุมผ่านหน้าจอมือถือนะครับ มันไม่สามารถจิ้มที่หน้าจอได้ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ รถ Mazda 2 2020 ถึง 2021 ต้องใช้วิธีนี้ครับ ถ้าไม่ปลดล็อกหน้าจอนะ ถ้าปลดล็อกหน้าจอแล้วก็เหมือนของผมครับ ก็คือ ใช้งานได้บนจอเลย ผมสามารถจิ้มได้เลื่อนได้ ครับ แบบนี้ เนี่ยครับ ดูแผนที่ กลับไปที่ AAmirror ครับ อย่างเงี้ย เนี่ยครับ โอเคครับ ลองดูครับ ลองใช้กันดูครับ